สตาร์บัคก็ไม่มี
สตาร์บัควันละน้อย
มาเล่าประสบการณ์วันนี้ว่าพวกเราทำอะไรบ้าง
ตั้งแต่เช้า
ตอนนี้เป็นเวลา 9:01 ไปกินของกินก่อนดีกว่าเพราะยังไม่กินอะไรตอนเช้า มาแล้วอีเพื่อนมาแล้วฉันรออยู่ตั้งนานมากไงนี่ไง
คนจะบอกว่ารถมันผ่านฟิวแบบนี้
จริงเหรอโอเคตอนนี้เป็นเวลา 9:24 นาทีไปทำงานกัน
แผนกไหนที่แบบสมมติไปสายแล้วเขาไม่โดนดุบ้างมีไหมทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันเภสัชไง
เภสัช
ลองไปดูวันนี้ไม่มีคนเยอะนะคนไม่เยอะเพราะวันนี้เป็นวันหยุด
ไปไหม ลองไหม นี่นะคะทุกคนเป็นการฝึกงานที่แบบ oh my god ยุ่งเหยิงเหนื่อย
ใช่วันนี้เป็นวันที่2ของพวกเรา
คอแห้งที่เรียบร้อยแล้ว
อยู่แผนกไหนนะวันนี้
OPD เรียกชื่อผู้ป่วยกับเทียบคิวอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องทำเรื่องเกี่ยวกับเอกสารให้เขาด้วยค่ะวันนี้ก็
ใช่กำลังจะไปไหนคะ
จะไปหาร้านกินข้าวกันค่ะ สลี่มาเร็วถ่ายด้วยกันตอนนี้เป็นวันที่3แล้วค่ะ
เย้วันนี้ทำอะไรบ้างคะคุณนุชนา
วันนี้พวกเราไปอยู่ที่แผนกของหอชายนะคะคือทำหลายอย่างเลยตรวจวัดไข้
เทมือเด็กค่ะ
ตอนนี้ก็มาหาข้าวกินตอนเที่ยงวันนี้ก็ไปสั่งข้าวมาแล้วนะคะสลี่กินข้าวอะไร
นี่เป็นแกงส้มไข่เจียวคุณล่ะคะ
ทำไมอ่ะ
แกงส้มไข่เจียวเหมือนกัน
โอ้ยอยาก
ฉันเห็นเธอกินแกงส้มไข่เจียวฉันก็เลยอยากกินด้วยก็เป็นน้ำแดงโซดามะนาวคือน้ำอะไรโกโก้ทุกวันคนนี้สตาร์บัคก็ไม่มี
สตาร์บัควันละน้อย
สตาร์บัคก็ไม่มี
มาเล่าประสบการณ์วันนี้ว่าพวกเราทำอะไรบ้างตั้งแต่เช้ามาก็คือมาเร็วตั้งใจว่าถ้าเกิดมาเร็วจะไปที่แผนกหอชาวันนี้คือพี่เขา
ตั้งแต่เช้า
friendly งานให้ทำเยอะแยะเขาให้
วัดชีพจรความดันวัดอุณหภูมินับหายใจแล้วก็
นับหายใจคือตอนแรกไม่รู้ว่ามันต้องนับยังไงไปนั่งดูพุงเขา <laughs> ไปยืนจ้องพุงเขาอยู่แล้วก็นับดูเวลาว่ากี่ครั้งผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ22
แบบ
23 24ประมาณนั้นแหละก็วัดชีพจรที่มือเด็กคือเด็กดิ้นไม่ยอมอยู่นิ่งเลย
เด็กดื้อมากน้องคนนึงที่บอกร้องเสียงดังมากแต่น้องอยู่นิ่งอ่ะ
พรุ่งนี้ไปอะไรดีฮะ
ไปทำอะไรก็
แผนกบัตรยังไม่ได้ไปเลย
ลองไปแบบดู
ตัวนี้ถ้าไปบัตรนี่น่าจะพังเยอะ
ใช่ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เมื่อวันหยุดคนก็เลยน้อย
ผู้คนเยอะมากเลย
ประสบการณ์มากไหมประสบการณ์โชว์พลังเสียงในไมค์ได้ยินเสียงเราไหม
ว่าที่ผู้ประกาศข่าว
จริงเหรอเมื่อวานก็เข้าประกาศใช่ในไมค์เหรอใช่ในไมค์นี่คือเสียงเราหมดเลย
ใช่เสียง ร้อยวะ
บง
มาละแงะนั้นเขาไม่ให้ไปสุด
ที่นาริวาสใช่ไหม
ด้วย
โควิด
อุตส่าห์ไป search มา
สา search ใช่ไหมว่าระแงะอยู่ไหน
เหมือนกันไหม
ไม่พวกเราไม่ search เพราะเรารู้
ตอนแรกอะ